สวัสดีตอนสายๆครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศอยู่ใกล้ๆบ้านผมครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศครับ วันนี้ไม่ไปไหน เมื่อวานไปตกปลาครับ วันนี้ไม่ไปไม่อยากแข่งกับคนอื่น ห่างออกจากบ้านไปพักหนึ่งขับรถไปตกปลา อันนี้อยู่ติดกับบ้านแหละครับ ตอนนี้ก็ 3-4 โมงเช้า จะพาเพื่อนเดินเลาะๆครับ ตรงนี้เคยถ่ายนานแล้วครับ ตาแกทำดึงหญ้าอยู่ข้างล่าง แกทำนาแก <laughs> ปล่อยน้ำเข้านาครับ ผมมาเที่ยวฝายน้ำล้น เอาเบ็ดมาด้วยครับ น้ำมันไหลมาปลาไม่กินเบ็ดหรอก ฮะ เออคุยโทรศัพท์ <laughs> โอ้ได้ยินถึงนนเดี๋ยวผมจะเดินลงไปดูลกครับ ปล่อยน้ำเข้านา ทำไมดึงหญ้าเหรอ
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าอ๋อ
เอาเครื่องตัดไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นหิน หินมันเยอะ
โอ้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนครับ ผมเอาเบ็ดทิ้งไว้ตรงฝายน้ำล้น <laughs> จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่าย ทำคลิปกลับไปด้วย เอาเมื่อวานได้ปลามา เกือบ4 โลครับ เอาใส่ตู้เย็นใส่เกลือไว้ แดดก็ไม่มีแล้วเนี่ย ครั้งก่อนนู้นทำปลาส้มครับ เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ทำเลย ปลาแช่อยู่ในตู้เย็น ว่าจะกลับไปตากไม่มีแดดแล้ว แมงวันมาไข่ใส่ อาจจะได้ทำปลาส้มอีก น้ำมันมาไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้ กะมาดูเฉยๆคิดว่าไม่มีน้ำ น้ำมันไหลมา อาจจะ คลิปอาจจะยาวหน่อยหนึ่ง เพราะเดินกว่าจะถึง น้ำมันลดไปหน่อยหนึ่ง ฝนมันไม่ค่อยตก หอยเชอรี่ขึ้นมาเนี่ย
เอาน้อยมากิน